สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีตุลก็จะขอเน้นนะคะเฉพาะดาวตีเทพทั้งสามดวง นั่นก็คือดาวเสาร์ดาวพระราหูและดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงอื่นๆก็สามารถติดตามได้จากคลิปรายเดือนนะคะที่ลงไว้ให้ในทุกๆเดือน ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากเดือนกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาคม คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงดาวดวงใหญ่นะคะ ทั้งสามดวง นั่นก็คือดาวเสาร์ดาวพระราหูและดาวพฤหัส ว่าเมื่อไปโคจรอยู่ในแต่ละราศีแล้วนะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้าง ต่อชะตาชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลัง เริ่มจากดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมในภพปุตตะ มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เมื่อโคจรอยู่ในภพปุตตะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุล คุณก็มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หลายคนนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาก็อาจจะได้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หากใครนะคะที่ชีวิตยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องอดใจรอกันก่อนนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินช้า และกว่าที่ดาวเสาร์จะย้ายราศีอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้า ดังนั้นหากใครที่กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินก็ต้องอดใจรอกันสักนิด เพราะถึงจะมาช้าอย่างไร แต่ว่าราผลจากดาวเสาร์ก็จะมาถึงตัวคุณอย่างแน่นอน และดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เมื่อไปโคจรอยู่ในภพปุตตะนะคะ ซึ่งเป็นเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่ ก็ย่อมจะหนุนส่งให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์นะคะจะได้หลักทรัพย์จะสามารถสร้างหลักสร้างฐานได้ เรียกว่าคุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา และมีโอกาสนะคะจะได้รับราผลเงินทองเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย คุณจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่จะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น เรียกได้ว่าชาวราศีตุลในช่วงปีนี้คุณจะมีความมั่งคั่งมั่นคงยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้ามองในด้านที่ไม่ดีนะคะของดาวเสาร์ก็มีอยู่เหมือนกัน เพราะเมื่อดาวเสาร์เข้าไปโคจรอยู่ในภพใดก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาจะทุกข์ใจในเรื่องนั้น และตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพปุตตะก็แปลว่า บางครั้งเจ้าชะตาจะมีปัญหาทุกข์ใจกังวลใจเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง และดาวดวงต่อมานะคะ ที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลัง นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูนะคะ โคจรเข้าสู่ภพอริมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ เมื่อได้ย้ายเข้าสู่ภพอริ สิ่งที่จะทำให้เจ้าชะตาจะรู้สึกหนักใจไม่สบายใจก็จะเป็นในเรื่องของลูกหลานบุตรบริวารลูกน้อง ใครนะคะที่เป็นเจ้านายนะคะ ช่วงนี้ก็จะรู้สึกเหนื่อยใจ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องเข้ามา และก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะต้องไปสร้างทำอะไรใหม่ๆก็ได้ หลายคนก็อาจจะไปลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง บางคนก็อาจจะไปเปิดร้านค้าขายในช่วงแรก ก็อาจจะมีความยากลำบากนะคะ ติดขัดบ้าง คุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหา เพราะตอนนี้ดาวเสาร์ก็กำลังโคจรถอยหลังนะคะ อยู่ในบ้านพระราหู ก็ยิ่งจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่าง มันก็จะส่งผลล่าช้านะคะ กว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ดาวพระราหูนะคะ เมื่อโคจรอยู่ในภพอริ และราหูนะคะ ก็โคจรอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีไหวพริบนะคะ มีปฏิภาณ คุณจะมีความสามารถเฉพาะตัว อะไรก็ตามที่คนอื่นทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ แต่ชาวราศีตุลคุณจะสามารถทำมันจนสำเร็จลุล่วงไปได้ ในครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีตุลอาจจะต้องอดทนต่อสู้แล้วถึงจะร่ำรวยนะคะ ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งจะมีผลสำเร็จตามมา และดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะจะไปโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ มาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจนะคะจะได้พบเจอกับความท้าทายใหม่ๆ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมเดิมๆเข้าสู่สังคมใหม่ๆ หลายคนนะคะอาจจะต้องออกจากงานที่เดิมเพื่อที่จะได้ไปทำงานที่ใหม่ บางคนนะคะก็อาจจะต้องมีเหตุให้คุณจะต้องย้ายที่อยู่อาศัย ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้จะไม่ค่อยเกื้อหนุนนะคะ ดวงชะตาของคุณมากนัก บางครั้งคุณก็อาจจะต้องไปเจอบททดสอบที่หนัก ดังนั้นนะคะก็ต้องอดทนมีสติคิดให้รอบคอบ คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ ดาวพฤหัสนะคะยังเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย เมื่อโคจรอยู่ในภพเสียก็แปลว่าชาวราศีตุลคุณก็มีแนวโน้มอาจจะเกิดความผิดใจหรือว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ และบางครั้งนะคะญาติผู้ใหญ่พี่น้องจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย แต่ว่าข้อดีของดาวพฤหัสก็คือเมื่อได้เข้ามาโคจรอยู่ในภพการเงิน ก็แปลว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสจะได้รับมรดก จะได้รับผลประโยชน์จากการประกันภัย หรือบางทีเงินเก่าๆนะคะที่มันค้างคามานานก็จะได้กลับมาอย่างไม่คาดคิด และเมื่อดวงดาวนะคะเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ก็แปลว่าชาวราศีตุลหากคุณนะคะอยากจะไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปทำงานนะคะ ไปเรียนไปศึกษาต่อก็มีโอกาสจะได้ไปไกลอย่างที่ใจหวังเอาไว้ ก็โดยสรุปนะคะ ภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีหลังนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวพระราหูโคจรอยู่ในภพอริ แต่ทุกๆอุปสรรคปัญหานะคะ คุณก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ แต่ทั้งนี้นะคะ ดาวพฤหัสในตำแหน่งมรณะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ จะไม่สนับสนุนคุณเท่าที่ควร ถึงแม้ว่าดาวตีเทพดาวดวงใหญ่ทั้งสามดวงนะคะ จะไม่เกื้อหนุนดวงชะตา แต่คุณเองก็ยังมีดาวดวงเล็กๆนะคะ ที่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ไม่ได้โคจรอยู่ในภพที่เสียหายเลย ก็แปลว่าทั้งในเรื่องของการเงินโชคลาภความสำเร็จก็ยังมีเข้ามาหาคุณอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะของปีนี้ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้มแข็งและมีมาตรฐานที่โดดเด่น ก็ย่อมจะส่งผลนะคะให้เจ้าชะตา คุณจะมีหนทางนะคะในการทำมาหากิน เรียกได้ว่าจะหาเงินหารายได้ได้มากขึ้น เพียงแต่คุณอาจจะต้องขยันอดทน แต่สุดท้ายแล้วเหนื่อยแล้วก็จะรวยมากขึ้น จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีตุล ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง